ค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ้าว่านะคะ หลังจากที่โชคร้ายมานะคะแต่ลูกชายเพื่อนไปประมูลบ้านหลังที่สองได้นะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ เพื่อนไปประมูลบ้านใดนะคะ แต่มันเป็นบ้านมือสองนะคะบ้านตรงนี้ ค่ะ เจ้าว่าก็เลยมาทำความสะอาดช่วยลูกนะคะอ่า บ้านเลขที่เพื่อนสองสองแปดหมู่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม อันเจ้าว่าท้ายให้เบิ้งนะคะเด้อตอนนี้มาทำความสะอาดซอยเพื่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่โชคร้ายนะคะ โชคร้ายมาหลักเพื่อนกะ ประมูลบ้านหลังนี้ได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ้าว่าสิพาเลาะเด้อ ท้ายให้ผู้ชมฟังนะคะเพื่อว่า เพื่อเรามีโชคมีลาภเนาะเราตามหาโชคอยู่แล้วนะคะก็ได้แทนแทนแทน ก็จะได้บ้านเลขที่ตัวนี้นะคะ ค่ะ ได้บ้านเลขที่ตัวนี้นะคะ สองสองแปดหมู่เจ็ดนะคะตัวนี้
ก็ได้มาแล้วนะคะสองสองแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเพื่อเรามีโชคมีลาภเนาะ
ค่ะ ค่ะเจ๊ว่าก็มาทำความสะอาดนะคะช่วยลูกค่ะอันนี้เป็นบริเวณข้างๆบ้านนะคะ หลังจากที่รถชนเบียดมาแล้วเพื่อนกะประมูลบ้านใดนะคะ เพื่อนทำบ้านไว้พร้อมนะคะซื้อบ้านมือสองสำหรับ ที่เพื่อนไปประมูลใดสินะคะเพื่อนก็เคยซื้อยู่หวยไอ้พวกลอตเตอรี่นี่ไหมคะ ก็เคยถูกมาอยู่เพื่อนว่านะแม่ลองเอาบ้านเลขที่ตัวนี้ไปลองเบิ่งกันนู้เธอท่านผู้ชมแม่ถือเพื่อนว่านะคะก็เลยบอกให้อันนี้ยายว่าก็มาเก็บกวาดนะคะทำความสะอาด ซอยคุณลูกเพื่อนนะคะ อันนี้คือเป็นข้างหลังค่ะ เป็นข้างหลังนะคะ ค่ะอยู่โคราชเด้อค่ะเด้อ เดินไป บนอายุซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องมาทำงานช่วยลูก ค่ะเมื่อนี้นะ ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ถ้าเฮามาจากหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เด้อค่ะเด้อแฟนคลับนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจบ้านมือสองนะคะ มือสองนะคะ กาติดต่อคุณลูกใดนะคะ ค่ะ อันนี้เพื่อนกะ เอ่อได้ประมูลมาเสร็จเรียบร้อยเพื่อนก็มาตกแต่งสก้อนเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วเพื่อนถึงจะขายได้นะคะ ค่ะ แต่บ้านหลังนี้สวยมากค่ะ ซื้อในราคากะ เดี๋ยวติดต่อคุณลูกอีกครั้งหนึงนะคะกลัวว่าจะเว้าผิด แต่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าถูกรถเบียดมาแล้วก็บ่บ่เป็นหยังดอกมื้อนี้เพิ่นประมูลบ้านได้แล้วค่ะ เพิ่นว่า ก็เลยเพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นมักอยู่แล้วว่าซั่น แต่เพิ่นสิตกแต่งให้เสร็จเดี๋ยวเพิ่นก็สิไปต่างประเทศแล้วเพิ่นว่า ค่ะ อันนี้ก็ลูกทำเองนะคะทำเองหมดสุอันสุอย่างเลยนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะจะเป็นห้องน้ำ ห้องนั่งนะคะ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ค่ะ นะเพิ่นกำลังทาสีตกแต่งอยู่นะคะ มีหน้าต่างทุกบานนะคะ แล้วก็มีเอ มุ้งนำทุกอันนะคะ แล้วแต่ว่าโคมไฟนี้นะคุณลูกเพิ่นจะทำเองค่ะ ค่ะเพิ่นจะเอามาติดใส่เองนะคะ เพิ่นไปหาซื้อมาเพิ่นก็ทำเองสีเนี่ยก็ทาเองนะคะ ตกแต่งเองหมด ค่ะ อันนี้กับคุณลูกก็จะทำเองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ค่ะ ขายแม่นอยู่บ่ลูก ขายค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมคะ คือคุณลูกต้องทำให้เสร็จก่อนนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็ทักได้นะคะ ค่ะ สีอย่างดีเลยนะคะ ค่ะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ต่อมาข้างนอกนะคะ ก็จะมีห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขก คุณลูกบอกว่าฝากผ่าน <laughs> แฟนคลับเจ๊วาหน่อยเด้อคำบอกของคุณแม่นะคะ เออถ้าคนไหนที่สนใจนะคะ บ้านหลังนี้อยู่โคราชนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเบอร์ติดต่อให้อยู่นะคะ อ่า อุปกรณ์แพะแกะก็ขายค่ะ
ค่ะอุปกรณ์แพะแกะก็ส่งนะคะ
ค่ะ
ส่งทั่วประเทศไทยนะคะ
อ่า ต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นห้อง รับแขกเหมือนกันนะคะ ค่ะ แต่คุณลูกก็ทำเองหมดทุกอย่างนะคะ ค่ะ สามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ และครัวก็ใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะ คุณลูกก็สั่งมา คือคุณลูกจะทำเองหมดทุกอย่างนะคะ คือช่างนี่ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีเงินจ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาทำเองนะคะ เขาบอกว่าเขาทำเองค่อยๆทำมันจะได้ละเอียดนะคะ ละเอียดมากเลยค่ะตัวนี้สีเสืออะไรก็ทำเอง แล้วก็ส่วนไฟฟ้านี่เขาก็ใช้อะไรนะ พลังแสงอาทิตย์อะไรก็ไม่รู้เขาว่าอย่างนั้นเนาะ ค่ะ ลูกชายจะทำเองตกแต่งเองนะคะ เอฟ ซี นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูห้องครัวกันนะคะ ห้องครัวนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านเก่าที่เขารื้อออกมานะ คือลูกชายจะไม่ใช้แล้วนะคะตัวเนี้ย ค่ะ อันนี้ห้องครัวหลังจากที่เดินออกมาเนี่ย ก็จะมีห้องครัวนะคะ กว้างมากนะคะ ตรงนี้ ห้องครัว
ค่ะ คุณลูกก็ทำเองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีตังค์จ้างค่ะ เราต้องทำเองทุกอย่างนะคะ ค่ะ พี่น้องช่างก็คงไม่ได้เอาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราต้องทำเองนะคะ
ค่ะ
ค่าช่างก็แพง คุณลูกต้องทำเองค่ะ ก็เขาบอกว่าจะได้ละเอียดด้วยนะคะ
ค่ะ
ในเนื้อสีเนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เป็นช่างนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ค่ะ ปลูกหญ้าเองนะคะ ประตูก็คุณลูกก็ทาสีเองนะคะ เออ ก็ตกแต่งเอาเองแบบว่าไม่ได้จ้างช่างนะคะ เจวาก็มาช่วยทำความสะอาดค่ะ ค่ะ อันนี้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
ค่ะ เรา เราต้องทำทีละห้องละห้องนะคะ มันจะได้แบบละเอียดนะคะ ค่ะ ลูกบอกว่าต้องดูให้ละเอียด เนื้อสีเนื้ออะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ สนามเล็กๆก็กว้างกว้างนะคะ เอ่อ จุดที่สนใจนะคะ คุณลูก <laughs> คุณลูกชายบอกว่า เอ่อ ตอนที่ประเมินได้บ้านหลังนั้นนะคะ ก็ออก ก็ออกนะคะ เป็นตัวเลข แต่ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงนะคะ เพิ่งรถก็โดนเบียดมาสอง แล้วก็มาประมูลบ้านหลังนี้ได้นะคะ แต่บ้านเลขที่ตรงนี้นะคะ ชัดมากเลยค่ะ สองสองแปดหมู่เจ็ดนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะพี่น้องคะชอบหรือไม่ชอบจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้ออย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจวานะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้เจวาก็บ่มีหยังนะคะ ขอให้แฟนคลับทุกท่านนะคะ เข้ามาชมช่องเจวา channel นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆด้วยนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะเด้อสองสองแปดหมู่เจ็ดนะคะ เพื่อเฮามีโชคมีลาภเนาะท่านผู้ชม ก็เลยอยาก เว้าให้ฟังนี่แหละค่ะ หลังจากที่เออคุณลูกเพิ่นถูกเบียดแล้วก็บ่ได้เป็นหยังสินะคะ นี่ เปิดไฟอยู่กับบ่ทันได้เก็บหันเก็บนี้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังเอ็ดหันเอ็ดนี้อยู่ยังบ่ทันได้ทำหยังเลย โอ้ย เพื่อนสาวโทรมาถามว่าเมื่อง่ายอยู่บอกจะกลับง่ายไหมก็ว่าไม่ได้กลับแล้ว รอสักวันสองวันก่อนนะคะ จ้ะ ก็บอกให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลูกชายนั่นเวลาเพิ่นซื้อบ้านอีกหลังนึงที่เพิ่นอยู่ปัจจุบัน ไม่รู้ว่าเลขตัวใดเพิ่นซื้อแล้วมันถูกไหมคะมันถูกลอตเตอรี่นะไหม เพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้หลังจากที่เขาได้โชคลาภมา ได้ตัวนี้แหละเพื่อเขาจะถูกเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็บอกให้เพิ่นนะยายว่าก็มาทำความสะอาดให้ลูกนะคะ ค่ะบ่ได้อยู่ดีเด้อค่ะ พี่น้อง แต่ลูกน่ะเพิ่นเอ็ดเองนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจเนาะตอนนี้เพิ่นว่าอันตกแต่งให้เรียบร้อยซะก่อนทุกอย่างแล้วค่ะค่ะนี่จะเป็นโรงรถนะคะ ค่ะ เออ เปิดไฟขึ้นมันคือสวยอยู่แบงค์ คืองามอยู่ลูก เออ ค่ะ ลูกชายจะเอ็ดเองนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่น สิเก็บเองทำเองมาทุกอันค่ะ ว่าละเอียดบ่คือบ่ละเอียดนะคะ ค่ะ ค่ะเพิ่นเปิดไฟ ไฟใช้พลังแสงบ่ลูก พลังแสงอาทิตย์บ่ไฟนั่น ไฟเฮาไหม ตัวนี้ใช้ไฟหรือไฟไฟหยังก่อน อ๋อไฟฟ้าค่ะตัวนี้ อ่ะ เอ็ดงานก็เอ็ดเถอะเด้อพี่น้องบ่ได้เอ็ดเดี๋ยวนี้เด้คนละสองทุ่มสามทุ่ม
ค่ะพี่น้องคะเราไม่ได้จ้างนะคะ เรายังไม่มีตังค์เลยค่ะ เราต้องทำเองนะคะ
บ่ค่ะบ่ได้จ้างค่ะ ทำเองค่ะบ่ได้จ้างนะคะ ค่ะเพิ่นพ่อแม่คุณลูกเพิ่นต้องการความละเอียดเพิ่นสิเอ็ดเอง เก็บทุกห้องเลยไหมคะ เก็บทุกห้องเลย อันนี้เพิ่งเพิ่งจะทำ เข้ามาทำเก็บกวาดมื้อนี้แหละแต่เพิ่นมาเบิ่งแล้วก็เพิ่นก็จะลงสีนะคะมื้อนี้ เพิ่นก็ซื้อหลอดไฟมาปั๊บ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 ก็มีมีพ่อมีแม่ กับน้องอีกสองคนนะคะ มาช่วยทำค่ะพี่น้อง อันฝากไว้ค่ะ เพื่อพี่น้องสนใจ แต่เจ้าว่าก็มีเลขเด็ดให้อยู่นะคะ <laughs> คือบ้านเลขที่นะคะ อยากให้อยากให้แฟนคลับนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ กระเป๋าเจ๊หวานเจิมเข้า เป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าแปด บ่ได้จ้าตัวค่ะ โชคบ่มีเด้อซื้อซื้อลอตเตอรี่กับบ่ได้ซื้อหยังก็ขอเอาเงินมาคืนหมดเนาะค่ะเนาะอ่ะลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง อ่าสองสองแปดนะคะ สองสองแปดแล้วก็หมู่เจ็ดค่ะอยากให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อเธอเฮามีโชคมีลาภเนาะค่ะ เจ๊ว่ามาเมื่อนี้กลับมาหาคุณลูกกับบ่ได้คลิปหยังนะคะก็ได้คลิปแค่นี้ละค่ะ แต่เป็นเลขอยู่สองสองแปดค่ะ โอ้ยให้มีโชคมีลาภในเธอเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเออรถกระถึกเบียดมาแล้ว เพื่อที่เขาอู้ซอม อ่า เพื่อที่ไปส่งของให้ลูกค้าก็ไปส่งไก่อยู่ได้ค่ะ อ่า ทั้งเหนือทั้งใต้นะแม่ค่ะ ก็สิได้ใช้รถน้องละไปก่อนโอ้ย ค่ะ อันลูกชายเพิ่นว่าอยากตบแต่งให้มันเสร็จเร็วๆนะ เดี๋ยวเพิ่นสิกลับต่างประเทศแล้วมันสิยากเพิ่นว่าบ่มีไผดูแลนะคะ ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมไว้เด้อค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเลือกนะคะ สองสองแปดเด้อค่ะ สองสองแปดแล้วก็เจ็ดนะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางฝากไว้นะคะ พี่น้องขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมช่องเจวา channel นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ ให้มีโชคมีลาภนะคะ ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเด้อค่ะ เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจวานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ